หนึ่งนะครับเป็นเรื่องของกรมชลประทานนะครับมีการเร่งสำรวจออกแบบประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่าแก้น้ำแล้งน้ำท่วมอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมาตำบลบ้านแลงอำเภอเมืองลำปางนายพิเชษฐ์รัตนประสาทกุลผู้อำนวยการสำนักออกแบบและสถาปัตยกรรมกรมชลประทานพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้างานจ้างสำรวจออกแบบโครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่าโดยกำหนดให้เสร็จในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอตั้งงบประมาณก่อสร้างตามแผนงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
สำหรับโครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่าค่ะ เป็นการก่อสร้างประตูระบายน้ำกั้นแม่น้ำวัง อาคารที่ตั้งหัวงานฝั่งซ้าย อยู่ในเขตหมู่ที่ เจ็ด ตำบลเถินบุรี และฝั่งขวาอยู่ในเขตหมู่ที่ ห้า ตำบลล้อมแรด ลักษณะอาคารค่ะ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ควบคุมด้วยบานประตูระบายเหล็กตรงจำนวน แปด บาน ขนาด สิบคูณเก้า เมตร อาคารทางผ่านปลาจำนวน หนึ่ง แห่ง คันป้องกันน้ำท่วม ฝั่งขวาความยาว สอง กิโลเมตร และฝั่งซ้ายความยาว สองจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตรค่ะ
โครงการนี้นะครับเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถเก็บน้ำได้ สี่จุดสี่หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับพื้นที่รับประโยชน์ สองหมื่นห้าร้อย ไร่สนับสนุนพื้นที่ชลประทานของสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเดิมตามลำน้ำวัง ห้า สถานีประมาณ ห้าพันแปดร้อย ไร่นะครับแล้วก็สถานีสูบน้ำดิบของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเถินเพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนในการอุปโภคบริโภคการประมงการปศุสัตว์สนับสนุนประเพณีท้องถิ่นและส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านอื่นๆได้อีกด้วยนะครับซึ่งก็จะช่วยสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ได้ดีขึ้นด้วยครับ
ค่ะคุณผู้ชม